วันนี้นะผมมีรถสีแสบๆมาอีกแล้วนะครับ กับคันนี้นะ Honda Jazz นะเป็น 1.5 นะครับตัว V นะเป็น Jazz GE ชุดแต่ง body part รอบคัน นะครับรุ่นนี้เป็นปี 2013 นะครับ มีดิสเบรกมา 4 ล้อนะครับ พร้อมล้อ Cosmic นะครับเป็นดิส 4 ล้อแล้วตัวนี้นะ สีแดงสดๆเลยนะครับภายในสวยสะอาดนะครับปี 13 1.5 ตัว V นะครับราคา 335,000 บาทนะครับอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ รอชมและตัดสินใจได้เลย ผมบอกเลยว่าสวยเด็ดมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเอาใจ เขาเรียกไง เอาใจแม่บ้านนะ หรือว่าพ่อบ้านสายซิ่งแล้วกัน นะคันนี้นะราคาประหยัดเลยนะ เป็น Honda Jazz GE นะครับ เป็นโฉมปี 2010 2009 นะ ช่วง 2008 2009 ถึงปี 13 ปี 14 นะครับ ตัวนี้ยังถือว่าน่าใช้อยู่นะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับ 1,500 cc นะครับ ตัวนี้เป็น 1.5 ตัว V นะครับ iVTEC นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตู และคันนี้ผมบอกเลยว่า ออปชั่นเยอะก็คือได้ชุดแต่งนะ หน้ากันชนหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง พร้อมวิงหลังนะของ Mugen เลยนะครับ เสนอขายในราคา 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาทนะครับ ดูชุดแต่งนะ ไม่ได้แต่งแบบไก่กานะ ผมบอกเลยนะ ดูชุดแต่งนะ มีซิลิโคนอัดมาให้อย่างดีนะครับนะ ไม่มีแตกนะ สีตัวรถนะครับ มีเก็บงานมาบ้างนะครับ แจ้งเลยตรงๆนะ จะได้ ตรงเข้าใจตรงกันนะครับ สีตัวรถต้องมีเก็บงานมาบ้างอยู่แล้วนะ รถปี 13 นะครับ ไฟหน้าเดิมนะ เป็นหลอด multi นะ ล้อแม็กนะครับ Cosmic นะ4ล้อนะ รัดด้วยยางโอตานิ นะครับ ได้ไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับ 1.5 ตัว V คันนี้ผมบอกเลยว่าชุดกันชนเนี่ย ถือว่าใส่แล้วสวยลงตัว นะ ใส่แล้วสวยลงตัวนะครับ ตัวนี้เป็น 1.5 ตัว V พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เป็น multifunction แล้วก็ มีตัวล้อนะที่เปลี่ยนมานะ จัดให้เลยตัวนี้นะเป็นล้อ Cosmic Racing นะครับ เป็นดิสหน้านะครับ ดิสหน้าดิสหลังนะ เป็น4รูร้อย นะครับ คันนี้เป็นยางโอตานิ นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะ จะเห็นได้เลยว่ารถยังโยงๆอยู่เลยนะ ทรงของรถนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับเซ็ตช่วงล่างมานะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะครับ พับไฟฟ้า นะครับ กระจก Honda แท้ทุกบาน ตัวรถเป็นสีแดงสดใส นะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็ ใส่ซิลิโคนมาอย่างดีนะ สเกิร์ตนะครับ มันไม่ใช่เชิงเป็นซิลิโคนเนี่ยผมเรียกผิดนะ มันเป็นยาง ก็คือต้องมียางอย่างเงี้ย ต้องใส่ไว้นะรถที่ติดสเกิร์ตนะต้องใส่นะ ไม่งั้นมันจะกินสีรถตัวเองนะครับ กระจกบานหน้าก็ Honda นะครับ Honda แท้ทุกบานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระจกบานยิบย่อยต่างๆ ก็เป็น Honda หมดเลย คันนี้เป็นสีแดงสวยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานนะ เราจัดให้แล้ว นะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์1ปีนะ รถตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้ม ติดฟิล์มติดกันสาดมาให้แล้วนะครับ แล้วดิสหลังด้วยนะตัวนี้นะ ด้านหลังเป็นดิสนะไม่ใช่ดรัมเบรก นะครับ คุ้มมากนะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะ ล้อใหม่ นะครับ มีวิงหลัง มีสเกิร์ต มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์มี 4 ตัวเลยนะสำหรับคันนี้ นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 ตัวเลยนะครับ ชุดกันชนสเกิร์ตหลังก็จะเป็นสีดำนะสีดำด้านตัดกับสีแดง นะสีดำด้านตัดกับสีแดงตัวนี้ นะครับพร้อมไฟทับทิมซ้ายขวา นะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบนะครับคาดหลังเป็นโครเมียม นะครับโลโก้ Honda Jazz อยู่ครบนะแล้วที่สำคัญคือถ้าใครเป็นสาย Honda จะรู้เลยว่า Mugen เนี่ย เอาเรื่อง นะตัวนี้เป็นไฟเบอร์ นะครับเป็นไฟเบอร์ Mugen นะครับเสาวิทยุแบบคีบฉลามมีให้ด้านบน นะครับตกแต่งมาสวยงาม นะสวยงามเลยคันนี้ นะตกแต่งมาสวยงาม นะครับผมลืม นะกระจกบานหลัง Honda นะครับ Honda แท้ นะครับแล้วก็ฝาท้ายก็เปิดขึ้นได้สุดนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะฝากระโปรงหน้ากระโปรงหลัง นะครับเดิมๆรถการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ นะตัวเบาะสามารถพับระนาบได้เลยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างตัวรถหลักๆนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับทางน้ำนะครับรอยต่อมีเม็ดอาร์ค นะนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับซีลเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับ2จุดนะเท่านี้ก็เพียงพอกับการดูด้านท้ายของตัวรถนะครับแสดงว่ารถไม่มีกระทบแน่นอนนะครับเนี่ยสวยๆเนียนๆนะครับตัวเบาะของ Honda Jazz เนี่ย คือ Jazz เป็นรถ5ที่นั่งนะแต่ตัวเบาะพับลงไปได้นะเพื่อเพิ่มห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง เพิ่มห้องเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้ได้อีกเยอะเลย นะครับล้ออะไรก็ เป็นล้อกระทะสีดำนะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมครบหมด นะครับตัวรถไม่มีชนแปะนะครับไม่มีติดแก๊สนะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าสวย นะถูกอกถูกใจหลายๆท่านแน่นอนนะกับรถสีแดง นะรถสีแดงและภายในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภายในแบบเขารักษาดีมาก นะรักษาดีมาก ภายในตัวรถคันนี้หอมมากนะเป็นตัวเบาะผ้าที่เป็นตรงรุ่นเลยนะ เป็นเบาะผ้าแบบว่าเป็นเหมือนกำมะหยี่อะนะเป็นเหมือนกำมะหยี่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นลายญี่ปุ่นแท้ นะสวยจริงๆ นะครับถ้าใครเล่น Honda ก็น่าจะทราบดีเพราะว่าตัวเบาะถ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเนี้ย คือสวยมากเนียนกริบเลย นะครับเนียนกริบเลย นะครับตัวเบาะก็พับได้นะที่พับมันอยู่ตรงหัวหมอน นะครับทั้งสองฝั่ง นะถ้าใครจะพับก็ลองดูได้นะครับเดี๋ยวผมลองพับให้ดูข้างหนึ่ง นะพับลงมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเป็น 60-40 เป็น 60-40 นะฝั่งที่ผมพับมันจะเป็นเบาะคู่นะครับแล้วก็ดูโครงสร้างเม็ดอาร์ค นะครับดูนะ เม็ดอาร์คแล้วก็ คีบนะตัวคีบยังอยู่เลยนะเม็ดอาร์คเดิมรถไม่มีชน นะครับไม่มีตีลังกาแน่นอน นะครับ Honda Jazz สีแดงสวยๆ นะครับ 335,000 บาทเท่านั้น นะครับ 335,000 บาทเท่านั้นกับรถโครงสร้างแบบนี้สีแบบนี้ นะครับไม่สวยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับผมบอกเลยสวยสุดจัด scuff plate นะเป็น Kevlar เป็นโลโก้ Honda แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะตัวนี้เป็นเครื่อง L15 นะเป็นเครื่อง L15 ท่อนตรง นะเป็นเครื่องเดียวกับตัว Honda Jazz ตัวใหม่เลยสำหรับ GE นะตัวนี้เป็น GE เดิมๆ standard นะครับ คอนโซลเนียนหมดเลยนะครับ วิทยุนะเป็นปุ่มธรรมดานะใส่ CD ได้นะครับแอร์เป็น manual นะครับนะด้านล่างมีระบบอำนวยความสะดวกก็จะมี USB และ power outlet นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับถ้าใครเคยใช้ Honda จะบอกเลยว่าตัวเครื่องยนต์เขาเนี่ย ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเพราะว่าตัวระบบ VTEC เครื่องยนต์ตัวนี้ที่ผลิต ออกแบบมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ตัวรถมันมีกำลังเพิ่มขึ้นในตอนปลาย นะอย่างเช่นก่อนจะสุดเกียร์ มันจะมี สามารถเรียกกำลังได้อีกนิดนึงนะเรียกกำลังได้อีกนิดนึงนะอย่างเช่นเราลากไป 1,000 2,000 3,000 รอบมันจะอีกประมาณสักนิดนึงอ่ะมันจะเร่งคันเร่งได้ขึ้นนะแล้วคันนี้ก็เลขไมล์ไม่ถึงแสน นะครับเลขไมล์ 94,944 กิโลนะครับหน้าปัดใช้ได้ทุกจุดนะครับวิทยุเปิดไว้นะพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถควบคุมตัววิทยุฝั่งนู้นได้ นะครับ นะผมมองว่าน่าสนใจมากๆในราคา 335,000 บาทนะกับรถสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันว่าจะสวยเนียนขนาดไหนหลังเดิมข้างเดิมทุกฝั่งเดิมหมด นะครับเหลือสุดท้ายก็คือห้องเครื่อง นะครับจะได้ตัดสินใจได้เลยนะเปิดฝาโปร่งขึ้นมานะครับ ดูสติกเกอร์นะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดิมไหมสติกเกอร์มอกเดิมไหมอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้ นะครับฝาไม่ได้ทำสีนะนอกในเดิมนะแล้วก็ซีลเดิมที่สำคัญคือซีลด้านบนเนี่ยซีลเดิม นะครับแล้วก็หัวน็อต นะครับไม่มีขยับนะสีแดง นะเนียนๆไม่มีขยับ นะครับตัวบนตัวล่างนะครับ สวยๆนี่สวยๆ นะครับ นะปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบหมดนะตัวนี้ นะครับเครื่องยนต์เป็น L15 นะเครื่องยนต์ iVTEC ประหยัดน้ำมัน นะแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะโครงสร้างซ้ายขวานะครับเดิมหมดเลย นะเดิมหมดเลยคันนี้ นะครับยังไงฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจรถสีแดงๆนะฟรีดาวน์ซื้อให้ลูกให้หลานนะผ่อน 6,000 นะก็โทรเข้ามาได้เลยคันนี้ได้ของไปเยอะนะที่ผมแจ้งนะก็จะได้ชุดสเกิร์ตรอบคัน นะครับหน้าหลังซ้ายขวาล้อแม็ก4ล้อยางใหม่แล้วก็หางหลังก็คือตัวสปอยเลอร์ด้านบนที่เป็น Mugen นั่นเองนะครับในราคา 335,000 บาทนะครับ